เมนูของเขานอะนี่นาอพี่น้องเนาะ <c oughs> นี่อยู่ประเทศเวียดนามเนาะนี่เป็นเมนูอันนั้นิมากินเมื่อนี้แหละเนี่ยข้าเจ้าจะมาเสิร์ฟนาะเราจะกินนี่ช่างเขาก,ก็หยิบเอาเนาะนั่นน่นาะพี่น้องอะจิระตอนตอนกินจะนอนนอยสีไายโตเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ขอทาไว้ก่อนกินนํำกินในทาเนาะพี่น้องะบัดแล้วยังไทยโตข้าเจ้าจะมาเสิร์ฟเนาะนีะ่ จะจไปตังยูนิยังเลยกะฮันจะกินนี่ยังเลยฮะไปยิบเอาเนาะมันมีผักมีซีนงกันเนาะนี่เป็นเจวเนาะพี่น้องแจลวนี่โอ้งอนงอนงอนฮานจะกินนี่ยังเลยเมื่อเขาไปยิบเนาะไปยิบอยู่นี่เนาะเธอว่าไปตังอยู่นี่เลยกะฮานจะเปนั่งอยุไส้ก็าเทามายิบรถเทามายิบกิ่นเนาะนี่ รพี่น้องอันนั้นเต้าทานเนาะเขาเจ้าจะเริ่มเสิร์ฟแล้วเนาะมันเดนีก้กาสิค่ำเลยเดะแล้วก็ปินะ้งเนาะปิ้งของปิ้งกินยังแล้วก็ปิีงเนาะนี่เนาะสิมารีวิวให้พี่น้องมาเบิงนะ่งเนาะนี่นี่ของกินมีหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นหอยชังบองนี่งอนงอนงอนกินยังเลยวยิบเอาเลยเนาะพี่น้องยิบเอา อาจจะกินหนึ่อย่างเป็นกบอีสังกามีหมดตีวนี่นกับหอยอเป็นนะ,เ,ะเป็นหอยทะเลเนาะพี่น้องนีเนาะหอยทะเลเนี่หอยนี่ส่วนรายอยู่ประเทศจีนเนาะมันจะมีหอยตัวนี้นเนาะ,นะ,นะ เจ้าจะเทเทๆนําก่อนแล้วก็เอาหอยใส่นะเพื่อแบบบ่ให้หอยมันเน่าเนาะบ่ให้หอยเน่าเนาะพี่น้องนี่เจ้าของเจ้าเฮ็ดใส่เนาะจ้น้อยจังกินนี่ักเลยจน้อยจังสิทายตอเนาะพี่น้องเนาะนี่จน้อยจังสิทายตอยังบ่ทันเต็มนี่ยังมีอีกนี่ยังมีหลากหลายกว่านี้นี่กินอีหยังแล้วก็เลือกเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะเขาบ่ขอแต่กินให้หมดเนาะคั่นกินบ่หมดนี่เจ้าจะไล่เงินเติมประมาณ50นี่แหละ เนี <nel> ่ยเอา้ที่ยงลนี่กฎระเบียบของมันนี่นาอพี่น้องคนอื่นเนาะคนอื่นกับอนเสี่ยงก่อนเอาเป็นอย่งบ อ้นกก็มีนกพี่น้องมีนกเบลยเอาอาลเทนี่ก่อนกินน้องม่ใช่เหลือเนี่น้องพี่น้องนอนนี่คลิปอาลเทนี้ก่อนปกติมันมีหลายเนาะแต่ว่ากินอาลเทนี่น้องพี่น้องยัดบ่หมดเนาะงอกดกดเขาจะบอกขันกินบ่หมดแล้วก็ต้องได้เติมเงินเนาะก็เลยคลิปเอาหน่อยหนึ่งก่อนเอาอย่างินแล้วก็เอาไปปิ้งหาทานมั้งพี่อน้องหาดันเหลือเว็บบุก้าเอาหลายยันกินบ่หมด เหนียว quá rồi โอ้หนกไปนี่อู้เจ้าหน่อยจังปิ้งเนาะถ้าทันมันอันนั้นก่อนมันแห้งโคอันนี้เนาะพี่น้องกําลังปิ้งเนาะถ้าปิ้งสุกจหน่อยกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่น้องพี่น้องปลาหมึกโตบักไงเลยน้องพี่น้องเแซๆพี่น้องเมื่อนี้เแซๆกินสามคนพี่น้องปลาหมึกโตบักไงกินสามคนโตบักไงบักโตเลยพี่น้องนี่ปลาหมึกนี่พี่น้องมามามาพี่น้องมามามาพี่น้องมามามพี่น้องมาเห็ดคลิปกินมีลายมือเลยน้องพี่น้องเนาะเมื่อนี้เแซๆพี่น้องกินให้สะใจเนาะเมื่อนี้เนาะสีปีกินเธอเดียว ปิ้งเนาะพี่น้องนี่เนาะจักน่อยจังตึนแต่กินล öy ปิ้งเลยนะนี่น่ะแบบว่ากินล öy ปิ้ลเนาะบ่ได้าว่ากินนี่เนาะพี่น้องปิงมึกเนาะนี่ อันนี้ก็ปิ้งสุกเรียบร้อยแล้วนอนพี่น้องเนาะมีแต่าจะมากินน้ากันเลยนอะนบันนี่นอนพี่น้องน,ะนี่มาเบิ่งน้ากันเลยพี่น้องนะอ,อืมาเด้อ,อ,ดอมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมากินน้ำบลา,าซีเทียนปลาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมามามา quay video của hợp với con nhá Hãy subscribe cho kênh Ghiền Binou binou hante sa apak nou jing biche ap nou. मारे फैन แนวมักพี่นออกนี่แนวมักอี่อนพนองปะมก Light no more than light no more no. ในซีนงนอพี่น้อง,องแลยครับมันสำันัม อันนี้เป็นมหนัหม่เนาอพี่น,อน,น้องเนาะเป็นมังม่แล้วก็มันมีพัก ปูะเภดอาหารทะเลข้าจับจับปะอยู่นี่เนาะอาหารทะเลเนาะนี่พี่น้องข้าวพัดก็มีเนาะแต่อย่างเ่าวลาเฮาวิวเนาะข้าจ้าก็สกัวมันมีข้าวพ,พ,พัดข้าวหยังเนาะนีะน่กินหยังเป็นกินหลดกระโพดสลี่ซังมีมัดนี่พี่น้องเนาะ เิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บาร์ิเทียนหน่เด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าเป็น3ปีเล้เนาอฮะก็มากินเท่าเดียวเนาะพี่น้องเนาะเน่ വിനോം <laughs> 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 จะได้กะกะเกียมสีเมื่อเลยเนาะพี่น้องเนาะมัดเท่านี้เลยเนาะยังกะพากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเกียมเครื่องเกียมคองพากันเมื่อเลยเนาะวันนี้เนาะหนึ่งมากะเดิมกะเข้ามงเลยเนาะจะน้อยสิบมงข้าเจ้ากะจานกะซีปิดประตูน่าจะเข้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะจะได้กะเท่านี้เลยพี่น้องเนี่ยจะได้กะตอนนี้ก่อนเดิมพี่น้องเดิม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ้าสทีเทียนนาะอพี่น้องเนาะติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนาะอพี่น้องเนะาะอะท่านี้เลยพี่น้องขอ,ขอบคบใจเนาะอพี่น้องบา,บายบาย